บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ฝนสิตก กราบสวัสดีพี่น้อง ผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว หลังจากพี่น้องเบิ่งคลิปสองคลิปผ่านไป บาดนี้เอาอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ปั่น ปั่น ปั่นและปั่นพี่น้อง สมัยนี้สมัยพัฒนา สมัยเร็วปานจรวด ไวกว่าแม่นม้าแล่นพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าไฮ่นี่มีปลาขี้คาดว่าซั่นว่า บ่ต้องไปซ่อมแจยากสมัยนี้ หญ้ากะตายมุ่นเอ้เลย บ่เหลือหยัง เก็บปลาขี้คาดได้ 2 กิโลพี่น้อง ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลามันก็บ่ย่างแล้วเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปลาหรือว่าสิเป็นฮวก ไข่กบไข่เขียด บ่ยั่งพี่น้อง สมัยนี้ ถือซะว่าเฮาได้ทำการทำงาน เฮาได้เฮ็ดเวียก เฮาได้เครื่องทุ่นแรง แต่ว่าก็ต้องใช้เงินพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องได้ใช้เงิน ใช้เงิน คันบ่ใช้มันก็บ่แล้ว คือสมัยเก่าสมัยก่อนเฮามื้อละ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ไป แต่ว่าสมัยนี้เอามื้อละ 5 ไร่ 6 ไร่พี่น้อง ไฮ่กับไร่คนละอย่างกันเลย เอา นี่อีกไฮ่หนึ่ง หญ้าได้หลายแล้วพี่น้อง หญ้าได้หลายจังซี่ เอา เป็นพระเอกเฮา ของไอ้ปลาเข็งน้อย ยายก้า พนักงานดำก็ดำ ปลาค่อ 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 นั่น โอ้ย บ่ทันซ้ำ <laughs> ปลาพี่น้อง โอ้ มันแล่นอยู่เนาะ เก็บปลาขี้คาดพี่น้อง น้ำมันหลาย เกลี้ยงตับ หญ้าก็บ่ยัง ไปพัฒนา แต่กี้นี่ไล่ควายจนปากเปียกเบิด กว่าสิได้แต่ละไฮ่ ไถไปไถมานอนล้มแบบลง เมื่อย หญ้าก็บ่ได้กิน จ่อยก็หม่อง กว่าสิแล้วแต่ละท่ง มาท่งหนึ่งแล้วก็เป็นควายจ่อยเลยบาดนี้ ปั่น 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 แล้วก็ปั่น ปั่น ปั่น พี่น้อง หาบ่พ้อก็ไว้ใส่ไงนำไฮ่นานี่ล่ะ เดี๋ยวข้าวเขียว เราคันเบ็ดมาจุ่ม เฮ้ย ละเอียดดีพี่น้อง พู้นน่ะ บาดนี้ก็เลี้ยงไฮ่เลี้ยงไฮ่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ บ่ได้ตีคู่ นามันปลายแหลม ต้นเหง้าพู้น มันจะสา 3 ไฮ่ 4 ไฮ่ เลี้ยงขึ้นมา 3 ไฮ่ 2 ไฮ่ เลี้ยงขึ้นมา บาดนี้ก็เลี้ยงไฮ่ล่ะพี่น้อง บาดนี้ เลี้ยงไฮ่ขึ้นไปพุ้น ฮอดหกหลักไม้ที่ขาวๆ พุ้น วิวัฒนาการสมัยใหม่พี่น้อง เฮ็ดนาแบบใส่พระเจ้า ใส่ตราพระเจ้า จวดจาดฟาดบึ้มเลย คลิปนี้เบิ่งยาวๆ เลยพี่น้องเด้อ แต่งตัววันไปเอาบุญพี่น้อง ลงมาทงมาดา เป็นฝ่าย เป็นแผนกส่งเสบียงพี่น้อง บ่ได้ดำนำเพิ่น จ้างเพิ่นมาดำแล้ว เฮาก็ให้เขาเจ้าดำ รายวัน 3 มื้อ 300 ครับพี่น้อง ยายจื้น มื้อนี้เอามาฝากพี่ฝากน้อง เอามาให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชม กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาทางนี่ละ วิวสวยๆ ช่วงฤดูการทำนา พี่น้องได้เบิ่ง น้องเห็นครับ โอ้ย ยืนโดนบ่ได้พี่น้อง ปวดขาแฮง ปวดขาน้องเที่ยง พี่น้องผู้เพิ่นดำนา เก้าคน 10 คนพี่น้อง กำลังดำอยู่พุ่น ไปหาเงินได้เงินมากะ เอามาใช้จ่ายในครอบครัว จ้างคนดำนา ช่วงหน้าเกี่ยวกะจ้างคนเกี่ยวเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ พี่น้องได้ติดตามอยู่ตลอด อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย คันแม่นใส่ควายคือสมัยเก่านี่ ควายบ่มีโอกาสได้กินหญ้าเลยพี่น้อง บัดนี้สมัยนี้ซ่อน มีพีนไว้ถ้าอัด ปลาค่อน้อยหลายเนาะ ปลายังดิ้นอยู่ ปลาเข็งบ่นี่ ฮะ รอดบ่ สิรอดบ่ ปลาซิวตัวนี้ ปลาซิวดิ้นแดวๆ พี่น้อง ถืกปั่น นี่ล่ะ จะยังบ่ ปลาขาวหรือปลาซิว ปลาซิว โอ้ย รถปั่นบ่ยังดอก ไปอีกไฮ่หนึ่งแล้วพี่น้อง ภายใน 3 นาที 4 นาที เสร็จเรียบร้อย โอ้ ขนาดกล้าเหลือทั้งข้าง ราบปานนากองเขาว่า นี่นะ ราบปานนากอง ก็สิเป็นหญ้า ก็สิเป็นหยังมุ่นเอเล่พี่น้อง คือว่า ปานนา เอ้า น้อยๆ มาไสนี่ ฮะ ไปหาปลาขี้คาดไป ฮะ ขึ้นไป ไปดู จับงูขึ้นไป งูหยังล่ะ งูป่าบ่ ให้บ๊ายบายเด้อ ไฮ่ตะกร้า นี่พี่น้อง ไฮ่ตะกร้า คือหม่องแล้ว คือสามตะกร้า สมัยนี้ เรียบร้อย บาด บ่ต้องไปสนใจ บ่ต้องมาสามยาก ไปเรียงหน้ากระดานไปเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างสะดวกสบายพี่น้อง สมัยนี้บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย ว่าแต่เฮามีเงิน อิหยังล่ะ งูป่าบ่ งูด่างแห <laughs> เอา ถือว่าพี่น้อง มื้อนี้ยายจื้นแซ่บนัวให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการทำไร่ทำนา บ่ว่าสิเป็นช่วงพักกินข้าวเที่ยงกับคลิปที่แล้ว กับบรรยากาศครึ้มๆ คาดว่าฝนสิตกมื้อนี้ จักสิตกบ่ตกพี่น้องเอ้ย ตกบ่ตกกะซ่างพี่น้อง สูบน้ำใส่แล้ว เอา ถือว่ามื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิป คันบ่มีเหตุการณ์หรือว่าคันบ่มีอันใดเป็นตาถ่าย ยายจื้นก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้มีโอกาส มีเรื่องราวข่าวๆ มีแนวให้พี่น้องเบิ่ง จั่งให้พี่น้องได้เห็น ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา หาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอ้า คลิปนี้ก็ฝากคือเก่าเลยพี่น้อง สำหรับพี่น้องอยากได้น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวก็อย่าลืมเด้อ น้ำปลาร้ายายจื้นเด้อพี่น้องเด้อ สั่งมาที่ 0828505759 เด้อพี่น้องเด้อ ส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนพี่น้อง คือว่าช่วงนี้หารายได้อย่างหนึ่งในช่วงบ่ได้ไปเดินสาย ในช่วงที่บ่มีสิไปวงใดก็คือว่าพักผ่อนหย่อนกายพี่น้อง พักผ่อนหย่อนกาย มันเมื่อยมา 30 กว่าปีแล้ว เฮาก็ต้องพักเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้า กราบสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ กับฟ้าครึ้มๆ พี่น้อง